เอา เอา เอาเลย จาน ไป ติดเลย
นับไหมนี่
นับมาเลย
นู่นเลยไหมเนี่ย
นับเลย
มานับ
อาจารย์
2-0
ให้มานับ ให้มานับ มีคนนับลงก่อน เอาปิดเลยว่าไง
นับเลย นับเลย
นับเลยผู้
2-0 แล้ว
โอ้
3-0
เฮ้ย มา นะ เอาเลย เล่นเลย
1-2
ครับ เดี๋ยวสำคัญเลย
เทศบาลนี่เสีย
ครับ ครับ
2 เท่า
อ้อมด้วย
3-2
โอ้ ไป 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 ไป
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ อันนี้อยู่บนหัว อยู่บนหัว อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย
ได้
โอ้ มา โอ้ อยู่ อยู่ อยู่
โอ้ อาจารย์
มันปั่นเลยแป๊บ
โอ้
3-2
เดี๋ยวเอาสักช่วงเย็นด้วย
โอ้ ดันขึ้นเลย ขึ้นเลย นี่
ไปแล้ว ไปแล้ว อาบน้ำก่อนหนาว
เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นเลยนี่ โอ้โห 5-3 นี่ อย่า เนี่ย
เปล่า เปล่าบล็อกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
6-3
ใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้
รอดเลยมาจนแดดเปรี้ยงเลย
ไม่นี่ใกล้ใกล้ใกล้
โอ้โห
เดี๋ยว
ปังนั่นแหละเด้โอ้โห
โอ้ย
7-3
นี่เพิ่งเห็นลูกแรกเฮ้ย
จะนับได้ว่าเจอยังไง
7-3แล้ว
โอ้
หัวแล้ว
โอ้ ลึกไปเลย
8-3
อ่ะตามดิไอ้ยาไอ้ยา
โอ้ กรรมการนับผิดหรือวะเนี่ย
ไม่ได้ด้วยดิ
ลูกเละ
ไม่นะแต่ขาดเลย
เอาหมูมาแล้วหมู
หลายแล้วหลายแล้วอยู่นี่หลายแล้วหมู
เต็มสนามแล้วครับ
หมูมีแล้วหมูมีแล้วอยู่นี่
หมูไหลอยู่นี่หมูไหล
โอ้ นี่
ลงลงลงนั่นน่ะ
มา
โอ้ยลูกนี้กินหลัง
นี่หัวแล้วผม
ดอม
เอาเปรี้ยว
4-8
นี่ไม่เปรี้ยวเป็นยาวๆนี่
48ไม่เยอะ
ปึ๊บเอ้ย
ลงเด้อลงลงลงเห็น ลงไปมุมเลย
5-8
โอ้
กันแท้ๆเตะบอลเฉย
6-8
ไป
เอาเต้ครับ
เอ๊ะ
กินเลย
นี่นี่นี่
โอ้
ยอดเลยเฮ้ย
เอาเลยพูด
โอ้ยทำไมกันเนี่ยโอ้ย
9-5
โอ้ อันนี้มาก
0-5
อ่ะถึงแม่
อย่าอย่าอย่า ลอยเลยนี่
โอ้ออก
โอ้
ลงเยอะลงเยอะให้
เสียงออกได้เลย เล่นฝั่งนี้เยอะดิ
ตัวปั่นงานปั่นลองงาน
พอแล้วไงพอแล้ว แค่นี้แหละ
โอ้ออกอยู่ของเทศ
ไม่มีออก
ใจไม่ได้ดิ
2-5
ฮะ
เสียงกระซิบบอกงี้ นับแต้มไม่เป็น
มันป้อนมันไม่ได้เรียนเลย
เอา เขาคาดแต่ดูอะไร
ไม่น่าลื่นอ่ะ
ดูต่อ
ไม่ให้น่าดอกนับเลยอ่ะ
พอหายเติ้ลออกมาไอ้เติ้ลมันหมดแล้วนี่มัน
ไม่ใช่
อ๋อมันไม่ใช่แล้วสิอ่ะ
2-5ครับ ปาดแล้วครับ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ไป
เออ
ใช้ได้
ฝั่งโน้น
ทีนี้ได้ทีนี้ได้ เดี๋ยวหกแล้วเดี๋ยวหกแล้ว
มองไปว่าลงแท้แล้ว
ได้ลูกสองนี่ โอ้ไม่ได้เลยต้องรีบแล้วเนี่ย
นี่ก็มากขนาดนี้แหละมันมีวิแดง
เตะเส้นเดียวก็ว่า
เฮ้ยเขา เฮ้ยขึ้น
แกไปแกไปแกไป
เลย
นั่นแหละโอ้ย
อ่ะทีนี้ ขึ้นเลย
จวดเอ้ย
หมดแรงแล้ว
ขึ้นแล้ว
แรงแล้วแรงแล้ว เติมมาว่า
นานๆ
แล้วมาเทนะพี่ไก่
เอ้ยอยู่บนหัว
เอากู
เอาล็อก
เราโคเก็บ
อะไรนะ
นี่
เรา
เจ็ดสี่
ลูกเดียว
เจ็ดสี่
อ่ะเดี๋ยวสิ
มานี่มา
เฮ้ย
ลงไป
ทำเราปวดคอ ไม่ใช่
แปดเลยไง
ตั้งไว้เลยดิ การลงก่อน
เตีมองมุดดิ
แปดสี่
สองจิตสองใจเลยดิ เวลาก้มมองดูว่า
จะต้องมีสนุกแล้ว
ด้าน
พวกลูกมันจะไปตีได้สนุกเลยนี่
แปดสี่
มองไปแบบ
ไม่มีติดนะโอ้
ต่อไป
ต่อเลยต่อเลย
ไป ตรงนี้แพ้
อันนี้ใครเนี่ยกูเลยไหมพวก
จะลงไหนมาเลยมา อะไรเนาะ ลงนี่ไป
โอ้ยโอ้ยคิดนี่มันจะแค่ งาน
กูต่อไหมครับ
ครับผม
เลย
ไป
ที่ได้เตะบอลใช่ไหม
กูที่นานไหม
ถึงแล้ว ฮะมา เตะก้มมอง
นี่
ว้าว
สบายใจ พอดีคือเขาไม่เห็นเขา
1-0
ฮะ
ผมมอง
จับเลยเด้อ
จอย
เร็วเร็วเร็ว
หัวแล้ว
ระเบิดมาแล้ว
2-0
นี่แหละ
2-0 2-0
ทำไมยิงจริงนี่น่ะ
เอ้ย
หมดไหม
โอ้ยรถ จานเลยเลย 3-0 เอาเขึ้น
ได้ครับ
เตะลูกเดียวเท่านั้น
โตเลยนะโตเลยนะ
เอ้ย
เตะไป
เฮ้ย
สวยน้อง
เอาเลยเลยจานเลยเลย
โอ้ยโอ้
มา
โอเคไหม
แก่แล้ว
งามงามงาม
เอาเดินอยู่เอาเดินอยู่
มันยิงขาก่อนมันยิงขาเลยไหม
ครับจานเลยเลย โยเอาเลยไหมนี่ขึ้นเลยเต็มรอบเลย
เฮ้ย
อย่าลงนะอย่า
อะไรวะเตะ
เอายกเอาเลยสิ
มันระเบิด
ไปอยู่ไหม
เอ้ยลง
โอ้โดนเน็ตโอ้
โอ้อะไรโดนเอา อะไรไม่โดน
กรรมการยกแล้ว
เดี๋ยวมาโดนเน็ต
มีกล้อง
เน็ตเน็ตมีกล้อง
มีกล้องนะ
กี้แล้วดิกี้แล้วดิลืมแล้ว
5-1
ห้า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 
กรรมการชี้มั่วเลยอะไรรู้เมื่อกี้กรรมการ
เฮ้ ย
เตะ
เอ๊ะ เฮ้ย
เอาโอ้ยอย่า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  โอ้ช่วยหน่อย
ไป
เอามา
โอ้ยลดแล้ว โอ้ยอยู่อยู่
ไปไป
เลยเลยแกเลยแกเลย อ่ะเรียบร้อยสบายใจได้มาทางไหน
แกไป สวยน้อง
เอา นี่โอ้ยโทษทีโทษทีโอ้ นี่พูด
เตะเอาเตะ ไหนไปน้อง
เฮ้ย กินหลังครับกินหลัง หลังมา
ยกกับคีรีพูด
หลังมาอยู่ที่หลังโลกเลย
หัวนะวันนี้นะ
กี้แล้วดิ
สองห้าสองห้า
น้ำทุกลูกเลย
เอา
เล่นกิน
2-5
ไปหลังไหม
กี้แล้วไป
โอ้เอาเรื่องเลยโอ๊บ หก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 
7-2
สอง
ไปเอา
อ่ะอ่ะ
สวย
เฮ้ย โอ้ย
3-6
ให้ให้ให้คนโดนเกี่ยวกับ ข้างเลย สามหก อ่ะเดี๋ยวเซ็ตนี่พอดีเลย
เตะมา
เจ็ด
กินยกมา
สาม สามเจ็ดสามเอา
ใจนะ
อ่ะ
เย้ 4-7
มา
สามลูกเองนี่
สี่เจ็ด
เอาแล้วนะ
โอ้เลยนี่
เอาเต็มเทลูกนี่
เฮ้ย
คุยกันหน่อยเร็วคุยกันหน่อยนะทำกัน
เออ
ไอ้เต้หัวเกือบขาดเม็ดแล้วเมื่อกี้
ไปสิ
หัวฟังนี่นะเมื่อกี้แต่ตะดุน
ไปเลยด้วยนะเนี่ยเอา
เดี๋ยว โอ้ ติดหัวเลยนะได้อยู่
5-8
จะติดเข่าเฉย
ออก
อ่ะ
โยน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 
6-8
แต่มันไลฟ์เสร็จแล้วมันขาเปลี่ยนนิดนึง
ไปขึ้นมาไป ดูแข็งหมด
โอ้ยโห
นี่
โอ้
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้แต่ยกมาเพิ่งลูกนี่แหละครับขนมนั่น แต่
9-6
เล่นอยู่ทำไม่ได้นะต้องวิ่งหาลูก
ออก
เตะเตะเตะ
นั่นเลยเต้โอ้ย
เฮ้ยโอ้ ยี่
เอาใส่
ตีต้นไม้โคบเลย
เตะ ใส่ไป
เตะอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ตีตัวที่
โอ้ย
ไม่ขึ้นเลย
งงอ่ะลูกนี้งงอ่ะ
เปิดเปิดเปิด เปิดไม่ทันเลย
7-9
หมดคือแก้วมันจะติดเบรกกัน
7-9
โอ้ อ่ะ
โอ้ยไม่ไปให้แล้ว
ใช่
หมดแล้วเลย
เต้
เฮ้ยมา
เฮ้ย
โอ๊ย
0-7
มันยาวมันยกขึ้นไปตลอดนะแพ้นี้แหละ
เอาลูกเงินปาดนะ ได้
มันยาวยกแพ้นี้ใส่นี่คอได้ อ่ะ
สาม
ยก
โอ้ยโดนไหล
ถึงหัวถึงเลยกี้แหละ
8-0
โอ้
โยนหัวเลยครับ
อ่ะ นี่
โอ้ โห หล่นเลย
ส่วนนิดนึง
ขาดเบิ้งหล่นเบิ้ง
1-8
1-8โอ้
ได้
โอ้เสียทำมาที
อ่ะเตะ เตะแกมา
โอ้ย
อ่ะ
ลงนะลงนะ
ยุ
9-1
เสียบไหลไม่ทันนาที
เอ้ย นี่เรียบร้อย เอา
เอาทำไม
ยัง เอา
เฮ้ยเฮ้ย ทำได้แค่ลูกไป
ไม่ตั้งหลักเลย
เอาเด้อ
0-1
ไม่มีเรียกเลยนะแป๊บ ไม่หายใจเลยเลย
มาเลย ลูกไปลูกกลับลูกกลับแบบเที่ยงมาให้ขาดคำเลย
0-1
ตก 0-1อ่ะ
ลูกเลย
อ่ะ กินเน็ตไปเร็วโอ้เอาเลยนี่เรียบร้อยเลย
นั่นแหละ
โอ้เพียงอยู่
ได้ไหม
ได้
ได้
เอาไม่เอา
สวยครับ
หนึ่งเท่า
ต้องไม่ใช่รอใต้นะมึง
เอาหนึ่งเท่า
ต้องดู ไม่ใช่รอใต้นะ เอาพอแล้วเด้อเดี๋ยวแค่นี้แหละ
เอาไม่ดิ
เท่าเท่า
ไม่เลยไม่เลยเรียบร้อยมิดลูกนี่น่ะ นี่เรียบร้อยสิ
ลังเลครับ
2-1
2-1
ติดมึงกิน อ่ะ เตะ
เอ๊ะ
ไปเตะ
มา
ลงครับลง
นี่
เฮ้ย
มาเลย
เอา
ไป ไป
เฮ้ย ดูอาจารย์หัวมิดดิ
โอ้โห เฮ้ย
เข้ามา
อยู่ไหมเอา
โอ้ยเสียวไป
ตาเลย
ไม่พาไปเล่นในแกดู
เหมือนตามไปเมื่อกี้นี่เลยก็เล่นเป็นตัด ไปเตะเลยไป
สี่ใช่ไหมดิ
3-1
อ๋อหรือว่าจะสี่เลยเหรอ
ยัง
ดีใจจังดิ
เอาแต้มอีก
เอาจานเอาเลย มิดนี่มิดเลยลูกนี้ดิ
ดึงไม่เข้าตัวเลย
เลือกโอ้
เอ้
ย
ย
5-1
อ่ะ
เก็บลงใช่ไหม
21เลยเนาะ เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่ง
ดูแล้ว
ไอ้เส้นยังไง
ไอ้เส้นเนี้ย
อ่ะ 1-0
เฮ้ยเพี้ยเสียก่อน
ดู
เอาแพ้เสร็จก่อนเอาแพ้เสร็จก่อนลืมแล้ว
โอเค ตัวยังไงติ
ลืมแล้ว
เอาทีสุดท้าย ชนะใช่ไหม
อ่ะนี่ลูกแชมป์นี่ของแท้นี่รอบนี้แหละไอ้ชนะนี่โอ้ยนอนหลับฝันหวานเลยโอ้ยันเลยเลย
มาหลบมา
สบายเลยครับโอ้เลยเฮ้ย
เตะเตะ
อ่ะเตะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ทำต่อ
ต้องเอาเต้ตรงนี้นะ
ทำไมเต้เป็นอย่างนี้วะเฮ้ย
เอาเลย
โอ้
เตะให้อย่าเล่นอย่างเงี้ย
โอ้นี่หลอกครับโอ้หลอกลูกแพ้นี่แพ้กันเลยนะ
ตรงนี้ลงหน้าตายเลยตรงนี้
1-0
คือตั้งใจใช่ไหม
อ่ะเอาเลยครับเลย สบายใจ นี่อยู่ไหมนี่
เฮ้ ย พอเล่นใครพอเล่นใคร
เข้าไปถึงมาพอดีเลย ไม่ได้ซับขาเลย
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
โอ้ สบายใจแล้วลุดหัวไปแล้ว
เสียเอ็นเสียเสียเอ็นเลยบางทีวะ
โอ้ 2-1
มา เข้าเลยนะล็อกแล้ว
น่าจะซ้ำได้ลูกนี้
เอาเต้
เตะตาม เฮ้ย
เอาเหรออู้เข่าเสีย
เอาเตะ
ไป
อ่ะล้นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเจอลูกนี้
เฮ้ ย
เจอลูกทีมสยองเลย
จะลงตรงไหนดีวะ
พี่มันชักขากับประธานน้ำขาวมันต้องพลาดด้วยแหละ
มันยาวหมด
สองเท่า
เพราะว่าผูก ไม่ดี อ่ะนี่
เอาลูกเสือก็พอแล้ว
ได้แล้วนี่สบายใจดิ
3-2
3-2
รอบสองเลย
แล้วว่ายังไง เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เอา
นี่แล้วมันอย่างงี้แล้วมัน
ทางนู้น
ท่านนาวพิธาน
เดี๋ยวเรางง
นาวิทาง
4-2
อีสองฮะ
อ่ะ ไม่ห่างไม่ห่างลง
โยโย่
ยก
ไป
ออกได้ด
อยู่หลังอยู่หลังเอาจาน
โอ้
มาแล้ว
เฮ้ย มา
เต้
เฮ้ย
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 เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
อุ้ยเตะเกือบอ่ะ
ผมเท่เลยวะ
5-2
มาสักทีก็
ไปแล้วไปแล้วเต็มไปแล้ว
งงอยู่จะมารับ เปิดตำรารับไม่ทันนี่ เอา เฮ้ โอ้เดี๋ยวเอาจานเรียบร้อยมิดเลย เฮ้ยอยู่เกือบ
6-2 โดนน่อง
ไปเลยแกไปเลย
6-2ใช่ไหมนี่ สองอ่ะ
ได้ ไม่ได้กันเฉยเลยเว้ย
เอาเอาแล้ว
โอ้
ไม่วิ่งไม่หาย ต้องวิ่งนะ
7-2
โอ้ไม่ห่าง
7-2
ไปหาลูกเองหาลูก
อ่ะพอ
น่าจะเป็นได้
เต้
เตะ
ลูกนี้ มา
อัน เฮ้ย
โอ้เอาจานตีเลยจัดการมิดเลยลูกนี้น่ะ เฮ้ย
ออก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 เก็บเลย
8 หรือ 9นี่ให้ซิปไปซะลูกงามนะ
กันเนอะกันเนอะก็มีงานนี่นะ
ฮะ
กันเนอะก็มีงานนี่นะ
มีงานเลย
นี่
งานเย็นของแก
อ๋อ
กันในกระปักโหลดสีพรม
แกต่อแมง
ผมเอง
8-2
8-2
งานต่อแมง
นี่
ช่วงเย็นก็เปิดเครื่องเสียง
8-2
นี่ก็ ต่อแมง
ลง ยก ไปไปไปแกหน่อยแกหน่อย
โอ้เอาเต็มเลยเต็มเลย
โอ้ยโอ้
9
เตะวิ่งมาเว้ย
ไปแล้วไปเลย
เตะวิ่งมาเลย
9 9-2
ก่อนเลยว่ะ
โอ้
กึกเลย
มันจะเอาคนละแต้มไหมคน
9-2
ฮะ
เอาคนละแต้มไหม
เดี๋ยว ไล่ก่อน14
อยู่
โอ้โหโดนโดนโดน
มา โอ้ โห
เดี๋ยวใครจะหมด
ต้องไปเอา
ปัดไปกันเส้น
ไม่ใจเหรอ
เดี๋ยวทันแล้วนะ
0-2เลยครับปัดได้ความมืดเลยยิ่งจะดี
อ๋อ
จะไล่ตอน14ดิ
ฮะไปเสียนะ ฮะ
ไป ไปเอาหัวไปแล้ว
เจ๊ โอ้ โอ้จานมาดิ
เฮ้ย
มันจะไปทางไหนเลยนะ
เราจะเดินเดินมา
1 1 2
อ๋อสุดท้ายแล้วดิ โดมโดมโดม
เฮ้ยใช่เนี่ย เต้
1 2อ่ะเสร็จ2-2ทันแล้ว นอกรอบแล้วนอกรอบแล้ว
มา
พอเลยได้ทีนี้เอาจริงเนี่ยพอ
2-2
เอา
อ่ะสาม
เอา
ลุกไปเรื่อย
รถง่ายๆเลยตรงนี้
ไปดื้อๆเลยอ่ะ
โอ้
สาม สามแล้ว
เจ็ดยูเอเด้อเอาได้
น่าจะสี่ได้ลูกนี่ เอา อ่ะ
เออ
จานเลยเลย
เฮ้ย
นี่โอ้ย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 ถึงมือนะ
โอ้ย
สี่
ข้ามมาเราไปข้ามไป
5-2เลย
เอาสัญชาตญาณ
สี่สี่สี่สอง
ตามไง
14-2
สี่สองเกมยีเอสอ่ะ
ออกอีก เออ
ไป
โอ้มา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 15
ไป
15 2
โห ไหนครับเท่
15 2 15 2อ่ะ ต้องวอร์มเครื่องรอเลยแหละเดี๋ยวหมด
เอาละเพียง
อ่ะเปิดโอ้โถโอ้
โอ้ย
มืดแล้วไปเลย
แข็งนิดเดียว
เอาแต้มมาเลย
3 15
ฮะไล่เลยเด้อทีนี้
อ่ะ3 15
เออเอา รอดลองเมื่อกี้
รอด
รอดเลย
เอาดิ 4
อ่า
15 เอาดิ เฮ้ยการเลยเลย
โอ้โหทำไปเลยครับ โอ้
5 15ย่าย่าย่า
ใจมาเลยมาแต่เขามีกำลังใจนะ
โอ้
เชือกสวย โอ้ย
6 15
เกมวันนะเกมวัน
เอาพอแล้วเนาะ15อ่ะอยู่ดูดิพลาด นี่ลดเลยทีนี้
ลดเลยเลย
ลดเลย
มึงยกขามาเลยดึงขาไปเลย
6 5 6 5อ่ะ
10 ลูก 11 ลูกทัน
อย่าลดมามา
โอ้
6 17
ไปแล้วไปแล้ว
5 7 5
คือ
ไป
อ้าว
อ่ะโอ้
โอ้
โอ้ลักไก่หมด
โอ้โหลูกช่วยเราดิสูช่วยดิ สูเลยนะเนี่ย
17มันมืดแล้ว
แป๊บคิดทำท่าแตกเฉยๆดิ
เขาจะลักไก่เรืออะไร
รอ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 
มากก็ไม่ทันหรอก
ดึงเกมก่อน
โอ้6 17
โอ้
ไป
จะทำแขวนรองเท้าเลยดิ
อ่ะ ว้า
โอ้ย
เดี๋ยวโอ้ให้เสียเลยแม่มาเติมแล้วเด้ออย่างงี้นะจะได้รู้นะปล่อยมาเลย ให้เสียได้ให้เสียได้ มันมือแล้วเนาะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้เดี๋ยวเอาทุกอย่างเลย
อ่ะเยอะเดี๋ยวยัดเลยดิ
โอ้ย
อยู่เยอะดิ
โอ้ยโดน
โอ้ยยัดลำตัวครับ
8 7ขอโทษที
ติดรอยเนาะขาดู
ยอมแล้วยอมเลยไหมตอนนี้
18 7นะ
ให้21ต่อ20เลย
เหลือถึงไรลูก
เน็ตเอาอย่าลดนะ
เตะ
เอาโอ้ กาจัดไว้ นี่จัดการพอดี
เอามาเอามา นึกว่าเรื่องนี้
8 18อ่ะ8 18สูสีสูสี โอ้ อยู่ นี่
โอ้
โอ้เฮ้ย
จับบอลไปด้วยนี่ ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
9 18 อ่ะ9 18อ่ะ
จะไม่ข้ามอีกเกมเปลี่ยนแล้ว
โอ้พอดี
โอ้ย
ศูนย์ 18
ถามนะพี่ไก่
ข้างมีแล้วชอบเลย
แปดลูกเลยนะ
โอ้ เอาเลยเลยเลยจัน มิดนี่พอดี
ทางติดยา
10
ไร
เป็นหรือว่าเนาะ
9 10
โอ้ยไม่หัง
เฮ้ยมามาเรียบร้อย
โอ้
1 9เอายังเอายังเอาเลยเลยดิ รอบเลยดิ นี่เลยจานนี่ โอ้เอามาทางไหนนี่โอ้มาแล้วลดแล้ว 11
โอ้โหจับแต่เปล่าเนี่ย
11
ขันเอาหมดตอนนี้
9
สองเมตรนี่
อันนี้12นี่12 อ่ะ12 อ่ะ12 19นัดข้ามไปนี่นะเซ็ตเป้า
เลย
หน้ารถ
ได้
ไปเลยพี่ไก่
เด็กด้วย สวย
เอาอยู่นะ
โอ้ยถอยไกลแท้
20 2
เกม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 
อ่ะ
คนละ4แต้มกันแล้วเนาะ
20 12นี่มามาห้าม
ไปไป
ไปง่าย
เฮ้ย
อาจารย์นี่
โอ้
ว้า
โห
อยู่ว้าอยู่เฉยเลย 13
ยังมีเสียงอยู่
ไหลมานะ เจอไม่ข้ามลูกเดียวนี่ เกมเลยนะพี่ไก่
แล้วนะ
โอ้
โอ้
มองไม่เห็น
เห็น
14
สี่
ไม่ทันดอกไม่ทันดอก
4-20
หกลูกอะ
ไม่อยู่ได้ไงล่ะมาไปด้วยละ
อุ้ยทัน หกลูกเอง
ไม่เราพลาด โอ้
โอ้โห
นี่สบายเลยอ้าวจ้าจัดการ ลูกนี้เลย เด็ดมาไหม โอ้ไม่จัดการนี่เลยดิเลย เอาไหม เอาไหม
อุ้ยได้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 ยังอยู่ยังอยู่
ออกเลยดิเอาจัดการไหมดิ ฮึบฮึบไปโอ้
จบเกมจบเกม
ครับครับ นะครับ
ยัง